ทองไหลมาหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เดี๋ยวครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตหน่อยนะครับ
โทษครับ
เปิดประตูหน่อยครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตสักครู่นะครับครับผมครับ
อยู่กับแฟนครับแฟนกลับบ้าน
อ๋อ
เจอวันนี้
เดี๋ยวครับ
ช่วงนี้
อ๋อเรียนอยู่เหรอครับ
ไม่ครับทำงาน
ทำงานแล้ว บ้านอยู่ปัตตานีเหรอครับน้อง อยู่อ๋ออยู่สายบุรีเหรอครับ แล้วที่
สามคน แฟนใครอ่ะ ไหนอะสองคนเลย
ไม่ไม่ห้องเพื่อนผม
แฟนสองคนเลย เรามีบัตรเรามีบัตรประชาชนไหม เราทำอะไรอยู่มันทำอะไรอยู่เนี่ย เก้า แปด เก้าแปดเก้าปี